เสร็จเรียบร้อยครับ ปลาไข่ชุบแป้งทอด อันนี้เป็นแบบทอดในน้ำมันนะครับ นี่ เราดูกันว่า ความกรอบมันจะแค่ไหนนะครับ ตรงนี้เลย ฟังเสียงฟังเสียง เออแป้งเขากรอบจริงครับ ดูไข่ดูไข่ครับ อืม ไข่เต็มท้องเหมือนเคย นี่ครับ ไข่เต็มท้องเลย เดี๋ยวลองชิมไปดูนะฟังเสียงนะ อืม อืมกรอบ อืม ถ้าทอดน้ำมันจะรสชาติกรอบ กรอบมากกว่า อืมอร่อยเลย อร่อยเลยครับ ที่สำคัญคือเขากินได้ทั้งตัวนะ อืม มันดูก้างเลย ก้างเขาอ่อนมาก เนี่ย ดูครับ ซีกเลยเนี่ยกินได้เคี้ยวได้เลย อืมกรอบฟังเสียงฟังเสียง อืม อืม กรอบมาก อืม นี่หัวนะครับกินได้ได้ทั้งตัวเลย อืมกรอบ ถ้าใครที่ชอบกรอบๆก็ แนะนำ ทอดในน้ำมัน ถ้าใครที่รักสุขภาพไม่อยากใช้น้ำมันก็ ใช้ในหม้อทอดน้ำมันก็ได้เหมือนกันครับผม เรากินคู่กับ ตำถั่ว ตำถั่วไข่เค็มครับวันนี้ อืม แซ่บคู่เลยครับ ตำถั่วไข่เค็มกินกับ ปลาไข่ชุบแป้งทอด อร่อย กินได้ทั้งตัวเลย ลองทำดูครับ